พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสมุนไพรพื้นบ้านที่ชื่อว่าตะลิงปลิง เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์คณานับ เป็นทั้งผลไม้และสมุนไพร สรรพคุณมีทั้งในส่วนของผลใบและราก ในส่วนของใบจะช่วยรักษาการอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นข้ออักเสบ ลำไส้อักเสบ รักษารูมาตอยด์ รักษาโรคซิฟิลิส พอกหน้ารักษาสิว ใบต้มลดความดัน ลดบวม ลดระดับน้ำตาลในเลือด และลดไขมัน ส่วนผลนะคะ ใครที่ทานผลจะทำให้เจริญอาหาร ขับเหงื่อ ฟอกโลหิต ลดไข้ แก้ไอ รักษาริดสีดวงทวาร บำรุงกระเพาะอาหาร และสมานแผลภายใน สำหรับราก แก้ร้อนในกระหายน้ำ ดับพิษไข้ เลือดออกในลำไส้ กระเพาะอาหารอักเสบ เกาต์ รูมาตอยด์ ข้ออักเสบ ใครที่ใคร่สนใจอยากจะได้สมุนไพรตะลิงปลิง เมล็ดพันธุ์ก็ดี ต้นกล้าก็ดี ทักถามมาได้ เพจเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทยนะคะ สวยทานได้โดยเฉพาะส่วนของใบนะคะเพื่อนนำมาพอกสิว รักษาสิวตำสดนั้นเพื่อนรักษาสิวได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ